ตอนนี้ได้เอากลับมาแล้วครับทุกคน ได้เอากลับมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับในตู้ lucky นะทุกคนอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมกลับมาอีกครั้งผมอีโวนะฟาร์มาเนี่ยผมก็เป็นฟาร์มาสคาบุกิเลเวลนะทุกคนเลเวลหนึ่งถึงเลเวลเจ็ดเลยนะทุกคนตอนนี้ก็เอากลับมาเป็นที่เรียบร้อยใครที่ร้องขอให้เอากลับมา ได้เอากลับมาแล้ว เราก็เลือกกันที่เราไม่อยากได้แล้วก็หมุนไปเลย แต่จริงๆผมมีแล้วแหละผมน่าจะอัพถึงเวลห้าเวลหกหรือไม่ก็เวลเท่าไหร่แต่อันนี้ผมจะหมุนเอาแบบเอาโทเค็นเฉยๆนะอ่าผมจะหมุนเอาโทเค็นเฉยๆใครที่ยังไม่ได้หรือใครที่ยังไม่มีก็รีบจัดโอ้แต่กระเป๋าผมมีแล้วเอามาทำไมเนี่ย กระเป๋าผมมีแล้วเอามาทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคครับผมก็ฟาร์มาร์อันนี้ก็ไม่อืมมีแล้วอ่ะดูดิทุกคนอ่ะผมละอัพถึงเลเวลนี้นะอันนี้ยังไม่ได้อัพเอ้ยอัพเพิ่มหน่อยหน่อยละกันนี่เรียบร้อยผมเลเวลห้าต้องมาผมของมันต้องมีเวลายิงตายก็ขึ้นเอฟเฟกต์อะทุกคนดูดิอันนี้ก็ได้แตกนะครับ damage บวกสองนะอัตราในการยิงบวกหนึ่งความเร็ว reload ลบหนึ่งนะทุกคนอ่ะของมันต้องมีครับผมอย่าลืมมาจงมาจัดกันได้นะเติมเพชรแล้วก็เข้ามาหมุนเลยครับทุกคนอืมก่อนที่เขาจะแบบไม่เอากลับมาแล้วนะอันนี้คือได้เอากลับมาตามคำเรียกร้องนะทุกคนโอเคครับผมถัดไปกันดีกว่านะครับกราฟฟิตี้ครับผมกราฟฟิตี้ตัวจีนนะทุกคนอันนี้ก็คือผมยังไม่มีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาจัดเหมือนกันนะเอาอันที่เราไม่อยากได้ไปก่อนนี่อันนี้ก็คืออันที่เราไม่อยากได้นะหมุนไปหนึ่งเพชรเอ้ยเก้าครั้งนะครับ เก้าเพชรเก้าเพชรไม่ใช่เก้าครั้งเก้าเพชรแต่ว่าแปดทีการันตีแน่นอนนะผมอุ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวขอจดเพชรไว้หน่อยละกัน เออเดี๋ยวขอเดี๋ยวผมขอจดเพชรแป๊บนึงนะทุกคน ผมจดเพชรไว้ที่เอ่อสามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้าเพชรนะทุกคนหมุนต่อเลยครับผมหมุนต่อไม่รอแล้วนะยังไงมาโอ้โหชุดไม่ออกให้ผมผมขอชุดได้ไหมอ่ะชุดหล่อเท่ขนาดเนี้ยดูดิอืมนิ่งตึ๊บเลยครับทุกคนอย่าบอกนะว่าผมต้องเหมาอย่าบอกนะว่าต้องเหมาโอ้โหไม่เอานะไม่เหมานะอืมเรียบร้อยผมต้องเหมาครับผมโอ้ดูชุดดิทุกคนต้องเปิดแล้วแหละอืมดูมีห้าชิ้นนะเสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาแล้วก็ทรงผมนะครับนี่กดใช้ไปเลยครับผมโอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวขอดูเพชรนะว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะสำหรับไอ้กิจกรรมนี้ในการเหมาตู้กราฟฟิตี้ตัวจี๊ดนี่นะ ลบกับเอ่อสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกหกนะครับบวกเอ่อบวกบวกอีกห้าเพชรไอ้บวกอีกเก้าเพชร ไอ้ อ่าหนึ่งห้าสามเจ็ดหนึ่งห้าสามเจ็ดเอ้ยเจ็ดสามนะทุกคนโอ้โหหลอนตอนนี้หลอนละเกลือเหลือเกินได้เหมาตู้ตลอดอ่ะผมหมดไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะสำหรับในการเหมาตู้ครั้งนี้นะใครที่อยากเหมาตู้แบบผมเนี่ยก็เติมไป หนึ่งพันหกร้อย เพชรได้เลยนะครับได้เหมาตู้แบบผมแน่นอน <laughs> โอ้แต่บางคนอาจจะดวงดีนะครับหมุนหมุนแบบเก้าเพชรแล้วก็ได้เลยนะหรือหมุนไม่หมดก็ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยดวงไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีดวงหรือเกินนะทุกคนได้เหมาตู้ทุกกิจกรรมเลยนะอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเพราะอะไรนะทุกคนอ่าผมอาจจะต้องไปทำบุญเพิ่มนะครับอ่าสำหรับชุดและก็ฟาร์มมานะครับอย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน